วันนี้ก็ยังอยู่กันในซีรีส์อิสรภาพเรื่องการเงินนะครับ ซึ่งใน EP ก่อนหน้า EP ที่1เนี่ยผมได้พูดถึงคำนิยามอิสรภาพเรื่องการเงินในแบบฉบับของคนธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็คือว่าเราสามารถพอใจในจุดที่เราอยู่ได้นะครับ ถึงแม้เราจะมีเงินเก็บแค่ 50,000 หรือว่า 100,000 ครับ แต่ว่าเราก็รู้จักพอมาในตนเองนะครับ รู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ แล้วก็บริหารจัดการไปตามนั้นนะครับ ก็คือแต่แน่นอนครับความพอใจของแต่ละคนเนี่ยมันความพอดีของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเราจะรู้จักมันได้ยังไงนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำเลยก็ว่าให้เราฝึกเจริญสติรู้สึกตัวนะครับ พอสติเรามีกำลังขึ้นพัฒนาขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะรู้จักความพอดีของสิ่งต่างๆครับรู้จักประมาณตนเองนะครับ แล้วมันจะรู้จักว่าอ๋อความพอดีของเราอยู่ตรงไหนเองนะครับ ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆ สนใจอยากจะลงรายละเอียดเรื่องเนี่ยผมก็ได้พูดใน ซีรีส์อิสรภาพเรื่องการมีอิสรภาพในด้านสุขภาพนะครับก็ลองไปหาฟังได้นะครับ ว่าเจาะลึกรายละเอียดของการเจริญสติรู้สึกตัวนะครับ แต่วันนี้นะครับถึงแม้จำนวนเงินที่เราจะมี 50,000 หรือว่า 100,000 เนี่ยมันก็ต้องมีการที่เก็บออมสะสมนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการที่ผมใช้ ออมเงินนะครับ ในเทคนิคในการที่ผมรู้สึกชอบเก็บเงินนะครับ ในประมาณ15 ปีที่แล้วที่ผมเริ่มต้นนะครับ ว่าผมทำอย่างไรนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ง่ายสำหรับเพื่อนๆนะครับเพราะผมก็รู้ในตัวเองรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมากอะไรนะครับ เริ่มต้นจากเป้าหมายก่อนนะครับ ความสำคัญของเป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนมีเข็มทิศของชีวิตนะครับ เพราะว่าในชีวิตของคนเราในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นถ้าเราไม่มีเป้าหมายครับมันจะทำให้เราไหลไปกับอารมณ์ความรู้สึกนั้นๆนะพวกนั้นนะครับ ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันจะทำให้เราอยากจะใช้เงินมากกว่าเก็บเงินนะครับ ถ้าเรามีเป้าหมายเราก็จะไม่ไหลไปตามอารมณ์ความรู้สึกนั้นนะครับ เราก็จะมี การที่เราเก็บเงินในตามความเป้าหมายของเรานั่นเองครับ ต่อมาก็คือการที่เรา พอเรามีเป้าหมายเนี่ยสิ่งนั้นนะครับ มันจะต้องเป็นสิ่งอะไรที่มันมาจากความรู้สึกของเรานะครับ สิ่งที่เราอยากได้จริงๆนะครับ มันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องสิ่งนั้นในเป้าหมายของเราสิ่งที่เราอยากได้ มันจะต้องมีเหตุผล มันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีในตอนเริ่มต้นนะครับ แต่พอสุดท้ายแล้วพอเราทำได้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกถึง คุณค่าของการเก็บเงินนะครับ รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่เราทำได้นะครับ แล้วในการเริ่มต้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องตั้งเป้าหมายอะไรที่มันใหญ่มากนะครับ สมมติผมยกตัวอย่างเนี่ยผมเองย้อนไป 15 ปีที่แล้วเนี่ยผมอยากจะได้เครื่องคอมประกอบแบบแรงๆเหมือนร้านเกมนะครับเพื่อเอามาเล่นเกมเพราะผมอยากจะเล่นเกมนะครับนี่มันก็เป็นอะไรที่มันแบบมันก็ไม่ได้มีเหตุผลเป็นสิ่งที่ดีอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันมาจากความอยากของผมจริงๆนะครับพอผมอยากเนี่ยมันก็เป็นแรงผลักดันให้ผมอยากจะทำนะครับ พอผม ทำได้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกถึงคุณค่าของการเก็บเงินนะครับ ก็คือว่าเราใช้กิเลสนะครับ ใช้กิเลสใช้ความอยากมาเป็นแรงผลักดันมาเป็นทางผ่านในตอนเริ่มต้น เพื่อไปสู่คุณค่าที่แท้จริงของปลายทางนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ ให้เราเห็นให้เรารู้สึกถึงศักยภาพที่มันมีที่แท้จริงในตัวเรานะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะประเมินของมองตัวเองตัวเราเองนะครับเหมือนต่ำกว่ามาตรฐานเกินไปนะครับ แต่พอเรามีเป้าหมายเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อย่างตัวผมเองที่ผมพอผมตั้งเป้าหมายเก็บเงินไปเรื่อยซื้อสิ่งของอันนั้นอันนี้นะครับมันก็เริ่มใหญ่เป็นสิ่งของที่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วพอผมอายุผม 21 นะผมได้เป็นทหารนะครับ ผมก็เลยตั้งเป้าหมายว่าโอเค เราจะไม่เหนื่อยฟรีนะครับมาเป็นทหารผมจะเก็บเงินซื้อรถยนต์ให้ได้นะครับ ซึ่งพอเวลาผ่านไป 1 ปี 8 เดือนนะครับการเป็นทหารเกณฑ์นะครับ ผมก็เก็บเงินซื้อรถยนต์ได้ตามที่ตั้งใจนะครับ ผมก็เก็บเงินดาวน์ประมาณครึ่งคันนะครับแล้วอีกครึ่งคันผมก็ผ่อนนะครับ ซึ่งรถทุกวันนี้ผมก็ยังใช้นะครับผ่านมาประมาณเกือบ15 ปีผมก็ยังใช้คันเดิมนะครับ มันทำให้ผมเห็นศักยภาพตัวเองได้ยังไง ก็คือว่าตอนที่เป็นทหารเนี่ยในช่วงฝึกใหม่ถ้าใครผู้ชายใครเคยเป็นนะครับ ก็จะรู้ว่ามันฝึกหนักมากนะครับ แล้วพอฝึกหนักเวลาเลิกฝึกเนี่ย เพื่อนๆของผมนะครับเขาก็จะมาซื้ออาหารกินกันนะครับเพราะมันเหนื่อยแล้วก็อยากกินน้ำเย็นๆน้ำหวาน ซื้อขนมซื้ออร่อยของอาหารอร่อยๆกินนะแต่ผมเนี่ยก็นั่งกินอาหารโรงเลี้ยงนะครับ กินอาหารโรงเลี้ยงที่มันข้าวก็แข็งๆนะครับ แล้วก็กับข้าวก็ไม่ได้อร่อยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมมีเป้าหมายนะครับ ว่าเราทำไปเพื่ออะไรนะครับ เราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรนะครับ มันก็ทำให้ผมกินไปได้นะครับทำให้ผมอยู่ได้สุดท้ายแล้วก็ผมก็ทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจ แล้วพอผมทำได้ผมก็ย้อนกลับมามองว่าโอ้โหมันเหนื่อยก็เหนื่อยตอนนั้น แต่ว่าเราสามารถมีพลังทนได้ครับทนได้เกินกว่าที่เราคิดนะครับ นี่มันก็เนื่องมาจากเป้าหมายนั่นเองนะครับ ซึ่งเป้าหมายเนี่ยมันเป็นตัวเป็นแรงผลักดันนะครับ มาสรุปกันนะครับว่าอย่างแรกเลยนะครับ ก็ให้เรามีเป้าหมายนะครับ เป้าหมายนี่ก็ตัวเป็นเหมือนเข็มทิศชีวิตนะครับทำให้เราเดินไม่ทำตามอารมณ์ความรู้สึกนะครับ มันจะทำให้เราทำตามเป้าหมายนะครับ ต่อมาก็เป็น ถึงแม้แล้วก็เป้าหมายเนี่ยขอให้มันมาจากความรู้สึกเราจริงความอยากเราจริงนะครับ เราใช้กิเลสเป็นทางผ่านไปสู่คุณค่าที่แท้จริงนะครับ ต่อมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นเป้าหมายทำให้เราเห็นศักยภาพที่แท้จริงของตัวเรานะครับ พอเราทำแบบนี้ทั้งหมดครบได้แล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นนิสัยใหม่ของเรานะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกชอบเก็บเงินนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ เพราะเราเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มันไม่จำเป็นว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ย เราต้องตั้งเป้าหมาย อย่าไปตั้งเป้าหมายซื้ออะไรอยากได้อะไรที่มันเกินตัวที่มันใหญ่เกินไปนะครับ เริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างนะผมก็เริ่มจาก คอมพิวเตอร์ก่อน แล้วก็ไปโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ค่อยๆ เราจะได้แบบไม่บั่นทอนจิตใจเราเกินไปนะถ้ามันใหญ่เกินไปนะครับ สิ่งนี้ก็ เป็นวันนี้ก็มีผมก็มี วิธีการเก็บเงินในแบบฉบับของผมมาฝากเพื่อนๆที่นี้ครับ ส่วน ในตอนหน้าเนี่ยพอเรามีเงินเก็บแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะใช้เงินเก็บ พอเรามีนิสัยมีเงินเก็บ แล้วก็มีนิสัยชอบเก็บเงินแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เงินเก็บที่เรามีนะครับไปลงทุนไปต่อยอดทำให้มันงอกเงยนะครับ แล้วผมก็จะมาพูดมาบอกนะครับว่าผมทำยังไงครับในแบบฉบับของคนธรรมดาทั่วไปนะครับเจอกันใหม่นะครับ